เพิ่นสิมายกสะดุ้งพี่น้อง ตึกสะดุ้งบ่แม่ใหญ่
เออ
หมานอยู่บ่แต่เก่า
เออ พอได้กินอยู่
โดย จักเพิ่นอยู่บ้านใดพี่น้อง เพิ่นมาตึกสะดุ้งเพิ่นว่า ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง หลายคนได๋เพิ่นมา เพิ่นขี่รถไถบ่ คือรถหยังมาบุนะ โอ้ <laughs> ระวังล้มเด้อแม่ใหญ่ โดย ระวังเด้อ ตึกสะดุ้งบ่ มื้อวานนี่ก็มาอยู่บ่แม่ใหญ่
มีนักข่าวพร้อมบ่เดี๋ยวนี้บ่
มีนักข่าวพร้อม
นักข่าวมาพร้อม โอ้ จ้อนชินคะแนน นักข่าวสิถ่ายเอานั่น
มาสัมภาษณ์พร้อม เบิ่งเพิ่นยกพี่น้อง ยกยอ ยกยอ จักหน่อยเพิ่นยอขึ้นดอก นี่พี่น้อง โอ้ ถืกแล้วนะพี่น้อง ปลาขาว มื้อวานนี่ก็มาบ่แม่ใหญ่
บ่ได้มาลูก
โดย
แม่บ่ได้มาวานนี้
แม่อยู่บ้านใดเนาะ
นาคำ
บ้านนาคำ โดย ขี่รถหยังมาแม่ใหญ่ แม่นรถจักรบ่ รถไถ
ฮุนได
โดย ขี่รถฮุนไดมา รถฮุนไดมาส่งพุ้น ปาด พี่น้องมาเบิ่ง มาเบิ่งทางพี้ หมานอีหลี หมานอีหลี เออ สะดุ้งเพิ่นใหญ่
รอดไปเบิดเฮ้ย ที่ก้นหางปากเต็งนะ
เออ มากันจักคนเนาะแม่
10 กว่าคนพุ้นได้ล่ะ
โดย พุ้นพี่น้อง พุ้น พุ้น
อันนั้นมา รถฮุนไดมา
อ๋อ
10 ปลายคน
เบิ่งเพิ่นยอขึ้นพี่น้อง ของบ่ นี่ขนาดของก็ยังถืกอยู่เด้อพี่น้อง โอ้ เสียใจอยากห่างจักหน่อยเนาะ
เออ
โอ้ ถืกพี่น้องพุ้น
อยากห่างจักหน่อย มันตีก้นห่างปากอันนี้
โดย โดย
ปลาน้อยบ่อยากพาปานใด อยากรอด
เออ เพิ่นทางนั้นเพิ่นกำลังเตรียมการ ผู้นี้เพิ่นยอก่อนเลยพี่น้องเนี่ย โอ้ นั่นดิพี่น้อง โอ้ ໝານເນາະ.
ນ້ຳມັນຂຸ່ນ.
ໂດຍ ແຕ່ເກົ່າກໍມາຢູ່ບໍ່ ເຄີຍມາຢູ່ບໍ່? ບໍ່ແມ່ ແຕ່ເກົ່າແມ່ກໍເຄີຍມາຍໍຢູ່ບໍ່?
ມາຕະຫຼອດ.
ໂດຍ ພໍໄດ້ບໍ່?
ເອີ ພໍໄດ້ຢູ່.
ໂດຍ.
ເຂົາເຈົ້າຫວ່າງນ້ຳຝົນຕົກນ້ຳລ້ວນກີ້ນີ້ ເຂົາເຈົ້າກໍໄດ້ເປັນຫາບພຸ້ນໃດ໋.
ປາດໂທ້ ຜູ້ມາຍົກຍໍນີ້ນະ.
ເອີ ຍໍສະດຸ້ງນີ້ໄດ້ເປັນຫາບພຸ້ນ.
ອັນນີ້ພີ່ນ້ອງ ໄດ້ຢູ່ສູ່ບາດ. ເອີ ຊິແມ່ນຂອງເພິ່ນແຫຼະນີ້ ໄດ້ຢູ່ທຸກບາດ.
ແນວເພິ່ນບໍ່ພາຫ້ອຍ ເພິ່ນກໍໄປຫ້ອຍເນາະ ບ່ອນເຮົາພາໂຕຫ້ອຍພຸ້ນນະ. ໂອ້ຍ ຫ້ອຍນະຫັ້ນມັນບໍ່ຢູ່ ບໍ່ແມ່ນປຽກເບິດບໍ່ຫໍ່ເຂົ້ານະ. ຫ້ອຍແຖວນີ້ບໍ່ໄດ້ບໍ່ເຮີ້ຍ.
ເບິ່ງເພິ່ນຍົກຍໍນຳກັນພີ່ນ້ອງ. ນີ້ສະດຸ້ງເພິ່ນນະ ດ່າງບັກໃຫຍ່ເລີຍ.
ລົງໂລດ ລົງໂລດ ເຮີ້ຍ ບໍ່ມີຫຍັງດອກ.
ເພິ່ນຢູ່ບ້ານນາຄຳ ເພິ່ນວ່າບ້ານນາຄຳ. ໄກເຕີບບໍ່ແມ່ ຈາກນີ້ຂຶ້ນໄປນີ້?
ໄກເຕີບແລ້ວ.
ຮອດບໍ່ 10 ກິໂລ?
ເອີ 10 ກິໂລ.
ໂດຍ ນາຄຳໂພນທັນ ເພາະວ່າບ້ານເພິ່ນໃກ້ກັນບໍ່? ນາຄຳກັບໂພນທັນນີ້ເນາະ. ໂດຍ ຕໍ່ກັນບໍ່? ອໍ ພີ້ ທາງພີ້ກໍໄດ້ເດ້ພີ່ນ້ອງ ທາງພີ້ເພິ່ນກໍໄດ້ພີ້. ເປັນຕາມ່ວນແລ້ວແນວນີ້ພີ່ນ້ອງ. ບໍ່ໄດ້ພາແມ່ມິນນີ້ມາຍົກເຮົາກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງ ເຈົ້າວ່າພໍໄດ້ປີ້ງຍ້ອນບໍ່ຈັກ. ມື້ໜ້າກ່ອນພີ່ນ້ອງ ຊິຊວນພັນລະຍາເຮົາມາຍົກຍໍຄືເພິ່ນ. ໄດ້ແມ່ໃຫຍ່ພໍໄດ້ເກັບຢູ່ບໍ່? ພຸ້ນໆ ເພິ່ນໄດ້ປາຫຍັງນະ ໂຕໃຫຍ່ໜຶ່ງ ປາປັກເປົ້າ. ເອີ ລະວັງມັນງັບ ມັນກັດມືເດ້ເນາະ. ພີ່ນ້ອງເບິ່ງນະພີ່ ອັນນີ້ ເບິ່ງ ເອີ ພີ່ນ້ອງພຸ້ນ ລົງເດ້ງລົງເດ້ງຢູ່. ເປັນຕາມ່ວນນຳເພິ່ນເດ້ແນວນີ້. ຖືເຂົ້າມາກິນແລ້ວເນາະແມ່. ກິນເຂົ້າເຊົ້າແລ້ວບໍ່ນີ້?
ຍັງ.
ອໍ.
หาอยู่หากินพี่น้องเอ้ย ผู้ใดอยู่ใกล้คลองก็สิหากินง่ายแน่อยู่ได๋ อันนี้พี่น้อง ถืกอีกแล้วนะ โอ้ บ่มีหมานบ่ นี่พี่น้อง บาดละโตสองโต โอ้ เบิ่งเพิ่นยอก่อน บ่มีเพิ่นว่าบาดนี้ ยอบ่ได้หนักบ่แม่
บ่ บ่หนักได๋
บ่
สะดุ้งฮ้าง
โดย โดย คันถี่ละหนักบ่
เออ ถี่ละมันหนัก
อ๋อ สะดุ้งฮ้างสิยอเบาแน่บ่ อีกอย่างก็สะดุ้งยางแน่เนาะ ถ้าสะดุ้งผายก็สิหนักคือว่าแหละ ไปพี่น้อง เลาะเบิ่งเพิ่นทางน่ะ เลาะเบิ่ง ถ้าบ่อนใดบ่ถืกเพิ่นก็ย้ายบ่อน ย้ายบ่อนหั่นบ่อนนี้ ย้ายหม่องนั่นหม่องนี้หั้นเด้พี่น้อง เด้ ผู้มาถ่าขายปลาก็มาอยู่ได๋ สะดุ้งน้อยของแม่ใหญ่นะ เออ ว่าอยากซื้อปลาเมือไว้กินบ่าว ซื้อปลาเมือกินเด้ ว่าบ่ได้คือได้อยู่ซั่นนี่ โอ้ หมานอยู่ตั้วเนี่ย ปลาแต่คืนบ่ โอ้
ไปคนเดียวจึงเป็นแนวใดล่ะ อยู่นอน
เจ้าละบ่ได้ไปนำเพิ่น
ไป ไป
นี่พี่น้อง อ๋อ โถ เบิ่งดู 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 โพดโพพี่น้อง โตใหญ่ได้บ่ บ่แม่ 4-5 โลนี่ ได้แล้วเนาะ ฮะ 4 โลบ่ เบิ่งพี่น้อง ขออนุญาต ปลาตายแล้วพี่น้องนะ ปาดโธ่ ของจู ພຸ້ນ ประมาณ 4 โลกว่าๆ ພຸ້ນແລ້ວນີ້ ໂລເທົ່າໃດບໍ່ແມ່ พ่อค้าเพิ่นมาซื้อนี่ 60 บ่ อ๋อ คัน 4 โลนะโล 70 คัน 3 โลนะโล 60 บ่ อ๋อ เพิ่นก็ซื้อตามขนาด ถ้าปลาขนาดใหญ่เพิ่นก็ซื้อแพง ถ้าปลาโตน้อยก็ซื้อราคาถูกลงมาตามนั้นแหละพี่น้อง ไปนำเพิ่นผู้ยกยอลงมาอีก เพิ่นสิลงไปทางใดแหละ คนน่ะปานเอาบุญพี่น้องเอ้ย ยุบๆ อยู่ บ่จักผู้หาปลา บ่จักผู้มาซื้อปลา บ่จักผู้หายกยอ หาอยู่หากิน ผู้หาปลาขายก็มี บ้านอันนี้บ้านเพิ่นเองนี่ บ้านเพิ่นคูนนี่ เพิ่นขาย ผู้มายกยอบางเทื่อเพิ่นก็เอาไปเฮ็ดปลาแดก ปิ้งกิน แน่ ไปบ่ได้ซ้ำพี่น้องบาดนี้ ว่าสินำเพิ่นลงไปคาป่าซะ ไปก็บ่ได้บาดนี้ พ่อใหญ่หมานอยู่บ่ ได้ก็บ่หลายบ่ ผู้เพิ่นเลาะลงลุ่มเลยพี่น้อง คาป่าไปบ่ได้แล้วเฮาบัดนี้ เป็นตาม่วนอีหลี
โอ้ย มันเฮาก็ถืก
มอง 2 เซนบ่พ่อใหญ่
มอง 3 เซน
อ๋อ
กางไว้เบิดคืนนี่
กางไว้เบิดคืน เทื่อบ่ถืกเนาะ โดย เทื่อถืกก็พอได้เก็บ
พอได้เก็บ
เทื่อถืกช่วงปลาขึ้นก็ได้ มาถ่าขายปลาบ่แม่ใหญ่
โอ้ย จะมาถ่ายเอาได้ไปแม่
ขอเบิ่งแน่ ขอเบิ่งปลาแน่
โอ้ย ก็เดี๋ยวว่าสิมาถ่ายเอาคนนี่ สิได้ฆ่าตายแท้ๆ แล้วมื้อนี้
ปลาหยังอันนี้นะ
โอ้ย ปลาดังแดง
เออ
พุ่นถ่าย
เออ พุ่นไปถ่ายเอาปลาใหญ่
โดย โดย พู้นเพิ่นยกยอพี่น้องเอ้ย พอได้ โอ้โธ่ ได้จักโตพ่อใหญ่ ได้ปลาจักโตเนาะ โอ้ พู้นเพิ่นผูกไว้พี่น้อง
เจ้าน่ะคือซื้อปลา
ข้างเฮือ
ตลอด
เฮานะ
เดี๋ยวนี้นะบ่
เฮานะ นี่เด้พี่น้อง ถืกอยู่ เพิ่นก็พอได้เก็บ